สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NecromanZer ขอบคุณสำหรับการติดตาม เชิญรับฟังได้เลยครับ The Child of Light บุตรแห่งแสง ตอนที่สิบสองการมาถึงเมืองหลวง จางกงเจ้าต้องฟังอาจารย์ซิ่วทำแบบทดสอบอย่างระมัดระวังและพยายามสอบให้ผ่านเพื่อรับรางวัลเกียรติสำหรับครอบครัวของเราถ้าสอบไม่ผ่านจริงๆให้กลับบ้านทันทีอย่าให้ท่านพ่อกับท่านแม่ต้องกังวลครูซิ่วช่วยดูแลจางกงด้วยท่านแม่กอดข้าร้องให้เกือบครึ่งวัน งั้นก็อย่าร้องให้อีกเลยแม่ของลูกไม่ใช่ว่าจางกงจะไม่กลับมาหยุดชักช้าพวกเขาและปล่อยให้พวกเขาเดินทางต่อไป หลังจากบอกลาท่านแม่ท่านพ่ออาจารย์ของโรงเรียนและเพื่อนร่วมชั้นแล้วแน่นอนว่าเพื่อนอ้าวเต๋อบอกให้ฉันเรียนรู้เวทมนต์ให้ดีแล้วกลับมาปกปิดเขาข้าและอาจารย์ซิ่วก็ออกเดินทางสู่เมืองหลวง อาจารย์ซิ่วเราอยู่ห่างจากเมืองหลวงมากแค่ไหน เรายังห่างไกลมาก เราต้องผ่านจังหวัดหนึ่งบนถนนยาวประมาณพันกิโลเมตร ถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ ในระหว่างการเดินทางเรามักจะเดินทาง สี่สิบห้า กิโลเมตรใน แปด ชั่วโมงทำให้เราใช้เวลากว่า ยี่สิบ วันในการเดินป่าไม่รู้จบเพื่อไปถึงเมืองหลวงในที่สุด ข้าและอาจารย์ซิ่วไม่สามารถใช้เวทมนต์ในการบินได้เนื่องจากมีเพียงนักเวทลมขั้นสูงเท่านั้นที่สามารถใช้เทคนิคการบินทะยานได้นั่นคือเที่ยวบินระยะทางบินขึ้นอยู่กับพลังเวทมนต์ตามธรรมชาติเดิมทีข้าต้องการใช้เคลื่อนย้ายเพราะการเคลื่อนย้ายหนึ่งครั้งสามารถเคลื่อนที่ได้ห้าร้อยเมตรแต่อาจารย์ซิ่วไม่ให้ข้าใช้มันตลอดการเดินทางเขาได้สอนเทคนิคการสอบต่างๆให้ข้ามากมายรวมถึงการใช้เวทมนต์ด้วย เพราะความหวังของแม่พ่อและอาจารย์ซิ่วและแน่นอนในอนาคตการเติมกระเป๋าเงินของข้าข้าจึงใช้ความพยายามอย่างมากเป็นพิเศษตลอดการเดินทางอาจารย์ซิ่วประหลาดใจอย่างมากจนถึงจุดที่เขาเชื่อว่าฉันมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะนิสัย ด้วยความพยายามอย่างยิ่งยวดถึงยี่สิบวันนี้นอกเหนือจากการทำสมาธิสองเดือนในขณะที่อาจารย์ซิ่วจากไป ตอนนี้ร่างกายของข้าพระเต็มไปด้วยพลังเวทมนต์อาจารย์ซิ่วบอกว่าพลังเวทมนต์ของข้าตอนนี้อยู่ที่ปากของนักเวทขั้นสูง เนื่องจากเวทโจมตีของฉันอ่อนแออย่างมาก อาจารย์ซิ่วจึงสอนคาถาแสงอีกสองให้ข้าในระหว่างการเดินทางหนึ่งในนั้นคือคาถาสดใสผูกพันคาถานี้ใช้เป็นหลักในการดักจับศัตรูหลัก จัดเป็นเวทมนต์ระดับกลางคาถาแสงระดับกลางมีคาถาโจมตีเดียวเท่านั้นนอกจากนี้ยังมีคาถาขั้นสูงดาบหักแสงด้วยพลังเวทมนต์ปัจจุบันของข้าข้าสามารถใช้คาถานี้ได้เพียงครั้งเดียวอาจารย์ซิ่วห้ามไม่ให้ข้าใช้มันก่อนที่จะได้รับพลังเวทมนต์จำนวนมากยังไงข้าก็ยังสามารถหนีไปได้ เมืองหลวงเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่จริงๆอากำแพงเมืองสูงและหนามากแล้วมีประตูเมืองมันกว้างมากด้วยกระแสคนเดินเท้าเข้าและออกอย่างไม่สิ้นสุดเกวียนของพ่อค้าแล่นผ่านไปอย่างรวดเร็วเสียงล้อไม่หยุดนอกจากนี้ยังมีรถม้าสุดหรูที่มีการแกะสลักอย่างประณีตอควรมีขุนนางนั่งอยู่ภายในรถม้าคนขับรถตู้ข้ามระหว่างเรานี่สมควรได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงของบ้านเกิดของฉันเมือง ไอเซีย ข้าและอาจารย์ซิ่วเดินเตร่อยู่ในเมืองเมื่อเทียบกับเมืองเซนเกอร์เมืองไอเซียนั้นใหญ่กว่ามากข้างถนนมีร้านค้ามากมายหลากหลายประเภทข้าอยากจะไปหาของเล่นใหม่ๆว่ามีอะไรบ้างแต่อาจารย์ซิ่วไม่อนุญาตขณะดึงข้าเหมือนรถม้าน้ำหนักเบาบนถนนที่คุ้นเคยเราก็มาถึงสถาบันเวทมนต์ราชวงศ์ระดับกลางซึ่งตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของเมือง จางกงดูตึกใหญ่ตรงนั้นสิ นั่นคือราชบัณฑิตยสถานแห่งเวทมนต์อีกสามวันจะเริ่มสอบเข้าตอนนี้เราไปหาที่พักผ่อนกันเถอะ เราพบที่พักราคาประหยัดเดิมทีอาจารย์ซิ่วต้องการพาข้าไปที่โรงแรมที่ดีกว่าแต่โรงแรมชั้นสูงในบริเวณใกล้เคียงล้วนเป็นขุนนางที่มาจากภูมิภาคต่างๆของประเทศ ดังนั้นจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องอยู่ที่นี่แน่นอนว่าขุนนางปรารถนาให้บุตรหลานของตนผ่านการสอบเข้าและเข้าสู่สถาบันเวทมนต์ราชวงศ์ระดับกลางถ้าไม่ใช่เพราะเรามาถึงก่อนเวลาข้าก็กลัวว่าเราจะไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้เช่นกัน ถูกตั้งอย่างไรก็ตามอาจารย์เป็นคนฉลาด ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วว่าทำไมอาจารย์ซิ่วจึงไม่ปล่อยให้ข้าเลื่อนการเดินทางไปโดยไร้จุดหมาย จางกงเรากำลังออกไปข้าจะพาเจ้าออกไปเดินเล่น ตกลง ข้าและอาจารย์ซิ่วมาถึงถนนสายหลักเนื่องจากเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรเวทมนต์ผลิตภัณฑ์เวทมนต์จึงถูกขายไปทุกที่เราเข้าไปในร้านขายของวิเศษว้าวภายในมีผลิตภัณฑ์มายากลทุกชนิดมีชุดเวทมนต์ผลึกเวทมนต์ระดับต่ำไม้เท้าเวทมนต์และยังมีไข่สัตว์วิเศษด้วยผู้วิเศษทุกคนมีสัตว์วิเศษแต่สัตว์วิเศษของตัวเองต้องฟักไข่ด้วยตัวเอง ไข่สัตว์วิเศษทั้งหมดที่นี่มีตราประทับอยู่เลือดจะต้องทำหน้าที่เป็นสื่อในการฟักไข่เมื่อสัตว์วิเศษฟักออกมามันจะให้ความสำคัญกับคนแรกที่มันเห็นมากที่สุดในร้านค้าทั่วไปประเภทนี้มีไข่สัตว์อสูรระดับล่างเพียงไม่กี่ตัวเนื่องจากไข่สัตว์อสูรระดับสูงนั้นมีราคาแพง ไข่สัตว์อสูรระดับสูงมีราคาแพงเกินไปสำหรับคนรวย จางกงดูซิว่ามีอะไรที่เจ้าชอบหรือเปล่า อาจารย์จะซื้อให้เป็นของขวัญ ตกลงขอบคุณอาจารย์ ข้ากระโดดขึ้นโดยไม่มีร่องรอยของความสุภาพ ในที่สุดข้าเลือกไข่สัตว์วิเศษสีขาวมุกและไม้เท้าวิเศษที่ฝังคริสตัลสีขาวไว้ ลูกชายของท่านรู้วิธีเลือกจริงๆจากไม้เท้าวิเศษที่เรามีที่นี่ อันนั้นดีที่สุดไข่สัตว์เวทมนต์เป็นสัตว์อสูรอันดับหนึ่งข้าจะให้มันเป็นของขวัญแก่ท่าน ไม้เท้าเวทมนต์คือห้าสิบเหรียญทองไข่สัตว์วิเศษสีขาวมุกนั้นเป็นธาตุแสง แน่นอนว่าไม่มีใครต้องการมัน แพงขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์ซิ่วทำหน้าบึ้งแต่เขาสัญญากับข้าเพื่อเป็นครูที่มีค่าควรเขาซื้อมันอย่างไม่เต็มใจ กลับมาที่โรงเตี๊ยมอาจารย์ซิ่วช่วยข้าประเมินไม้เท้าเวทมนต์ไม้เท้าเวทมนต์สามารถเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ได้อันที่จริงมันเป็นพนักงานที่ค่อนข้างดีไข่สัตว์อสูรสีขาวมุกนั้นธรรมดามากเป็นเพียงสัตว์อสูรระดับหนึ่งเท่านั้น เจ้ายอมรับของขวัญแล้วสามวันต่อจากนี้ เจ้าต้องพยายามอย่างมากระหว่างการสอบอย่าทำให้อาจารย์ผิดหวัง พนักงานคนนี้ติดตามเจ้าอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานมากจนได้รับ นอกจากนี้สัตว์วิเศษที่ฟักออกมาจากไข่กลายเป็นคู่หูที่สำคัญที่สุดของข้า บางทีก็ถูกลิขิตไว้แล้วสัตว์เวทมนต์ที่บุตรแห่งแสงได้รับนั้นมีผลอย่างมากต่อเหตุการณ์ที่นำไปสู่การขึ้นสู่ตำแหน่งจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ บุตรแห่งแสงจะเริ่มต้นชีวิตในโรงเรียนเวทมนต์ระดับกลางในไม่ช้าสัตว์วิเศษของเขาจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NecromanZer ขอบคุณสำหรับการติดตาม เชิญรับฟังได้เลยครับ The Child of Light บุตรแห่งแสง ตอนที่ สิบสาม สอบเข้าสถาบันเวทมนต์ สิ่งแรกในตอนเช้าอาจารย์ซิ่วปลุกข้าด้วยบทเรียนเขาให้ข้าทำซ้ำรายละเอียดบางอย่างเกี่ยวกับการสอบจากนั้นเขาก็พาข้าไปที่สถาบันเวทมนต์ราชวงศ์ระดับกลางอาจารย์ซิ่วทำไมเรามาเร็วจัง ยังมีเวลาอีกนานก่อนสอบข้าพูดพร้อมกับหาวในสองวันที่ผ่านมานี้ข้าเกือบตายแล้วทุกวันอาจารย์ซิ่วจะอธิบายกฎของการสอบรายละเอียดการสอบและอื่นๆทั้งหมดจากการพูดคุยทั้งหมดของเขาหัวข้องข้าก็โตขึ้นเดิมทีข้าต้องการฟักไข่สัตว์วิเศษของข้าและดูว่ามันคืออะไรอย่างไรก็ตามอาจารย์ซิ่วไม่อนุญาตโดยบอกว่าก่อนสอบ ข้าต้องมีพละกำลังและพละกำลังที่เพียงพอเขากังวลเรื่องการสอบมากกว่าข้าอีก ก่อนอื่นดูสถานการณ์จางกงอาตราบใดที่เจ้าปฏิบัติตามวิธีการของอาจารย์การสอบก็ควรจะเสร็จสิ้นโดยไม่มีปัญหาใดๆใช่ข้ารู้ หนึ่งชั่วโมงของการอนันต์นานเท่ากับหนึ่งปีเท่าที่ข้ากังวลเนื่องจากการจู้จี้ไม่รู้จบของครูซิ่ว โอเคข้าเข้าไปได้แล้วจางกงจงทำให้ดีที่สุดอาจารย์ซิ่วยกนิ้วให้ ตกลงข้ายกนิ้วให้เขาด้วย เข้าโรงเรียนแล้วว้าว สมควรที่จะถูกนับเป็นสถาบันการศึกษาอันดับหนึ่งมันมีเอกลักษณ์มากมีลานฝึกซ้อมขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตารางเมตรอาคนเยอะเหมือนกันนะครูซิ่วบอกฉันว่าในปีนี้มีนักเรียนประมาณ หนึ่งหมื่น คนกำลังสอบในท้ายที่สุดจะมีนักเรียนเพียงสองร้อยคนเท่านั้นที่จะมีคุณสมบัติอาจะรับเพียงหนึ่งในห้าสิบเท่านั้นในเวลานี้มีการออกอากาศเวทผ่านคริสตัลเวทเสียงสามารถขยายและกระจายได้เศร้านักเรียนทุกคนที่มาทำการทดสอบตามหมายเลขลงทะเบียนของเจ้าเรียงแถวจากตะวันออกไปตะวันตกสำหรับทุกๆหกร้อยหมายเลขให้สร้าง หนึ่งบรรทัดปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้อย่างเป็นระเบียบเข้าแถวตามหมายเลขลงทะเบียนของคุณและเตรียมสอบครั้งแรก การลงทะเบียนของข้าคือ หนึ่งพันห้าร้อยสาม ดังนั้นข้าจึงอยู่ในบรรทัดที่สามข้าไปที่บรรทัดที่สามและเข้าแถวตามลำดับเมื่อมองไปรอบๆข้าเห็นว่าผู้เข้าสอบทุกคนสวมชุดอาภรณ์อันวิจิตรงดงามในการเปรียบเทียบเสื้อผ้าธรรมดาของข้าไม่ได้ฉูดฉาดเลย ดังนั้นผู้เข้าสอบที่อยู่รอบๆทุกคนจึงมองมาที่ข้าด้วยสายตาที่เหนือชั้นบางคนถึงกับถมน้ำลายดูถูกเหยียดหยามและพูดว่าแม้แต่สามัญชนก็ยังกล้าสอบ ฮึม สามัญชนผิดอะไรสามัญชนไม่ใช่คนแล้วถ้าครอบครัวของเจ้ามีอำนาจอยู่บ้าง ผู้ตรวจสอบเงียบลงการสอบครั้งแรกจะเริ่มขึ้นผู้เข้าสอบทั้งหมดจากแต่ละบรรทัดตามหมายเลขการลงทะเบียนของเจ้าไปที่ผู้คุมสายของเจ้าทีละคนเพื่อเริ่มการสอบมีการออกอากาศอื่น มีทั้งหมด ยี่สิบ บรรทัดและสำหรับแต่ละบรรทัดจะมีผู้คุมสองคนคนหนึ่งมีหน้าที่กำกับนักเรียนในการสอบอีกคนมีหน้าที่บันทึกคะแนนการสอบครั้งแรกเป็นเรื่องง่ายมากครูเพียงแค่ต้องใช้ผลึกเวทมนต์เพื่อวัดความสำเร็จทางเวทมนต์และดูว่าตรงตามข้อกำหนดหรือไม่การสอบเข้าทั้งหมดมีสี่ส่วนจะรับนักเรียนสองร้อยคนตามคะแนนรวมของพวกเขา ระหว่างรอก็เบื่อมากอะทำไมมันช้าจัง หนึ่งชั่วโมงต่อมา หมายเลข หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นมา ในที่สุดก็ถึงคิวของข้าแล้ว ข้ามาถึงหน้าครูสวัสดีครับท่านอาจารย์ข้าเป็นผู้สอบ หนึ่งพันห้าร้อยสาม อาจารย์ซิ่วสอนข้าว่าข้าต้องสุภาพเพื่อที่จะทิ้งความประทับใจที่ดีให้กับครูบางทีมันอาจจะทำคะแนนโบนัสให้ข้าบ้าง เริ่มการทดสอบได้เลยผู้กำกับพยักหน้าให้กับรอยยิ้มของข้า ข้าเริ่มควบแน่นพลังเวทมนต์และวางมือขวาบนคริสตัลเวทจากหน้าผากของข้าท่าแสงรวมตัวกันอย่างรวดเร็วจากนั้นก็ไหลผ่านมือขวาของข้าเข้าไปในผลึกเวทมนต์ผลึกเวทมนต์เริ่มเปล่งแสงสีขาวจางๆเมื่อข้าปล่อยพลังเวทมนต์ออกไปแสงสีขาวก็พร่างพรายมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า นักเรียนดีพอแล้ว ขอบคุณคุณท่านอาจารย์ ข้าหยุดปล่อยพลังเวทมนต์ พลังเวทมนต์ของเจ้าแข็งแกร่ง เจ้ากำลังเรียนรู้เวทมนต์แห่งแสงเก่งมาก เมื่อเจ้าไปถึงระดับจอมเวทมนต์ขั้นสูงแล้ว เวทมนต์แห่งแสงจะทรงพลังมากไปพักฟื้นในส่วนที่เหลือในขณะที่เจ้ารอการสอบครั้งต่อไป ใช่ ข้ารู้สึกดีกับการสอบครั้งนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับมันข้ามองไปที่ผู้สอบที่อยู่ข้างหน้าข้าไม่มีใครสามารถปลดปล่อยพลังเวทมนต์ได้มากเท่ากับข้าฮิฮิข้ายิ้มอย่างภาคภูมิใจ การสอบครั้งต่อไปจะทดสอบการรับรู้เวทมนต์วิธีการทดสอบนั้นง่ายมากเพียงแค่ต้องยิงเวทมนต์ที่ทรงพลังที่สุดภายในบาเรียเวทมนต์สอบเช่าวงบ่ายเราไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปในช่วงเที่ยงแต่ทางโรงเรียนจัดหาอาหารกลางวันให้เรากินเสร็จก็แอบไปเดินเล่นรอบๆสถานที่แห่งนี้ใหญ่โตแน่นอน นอกจากสนามหลักแล้วยังมีสนามซ้อมเล็กๆอีกหลายแห่งสถาบันการศึกษายังมีอาคารหลายแห่งบริเวณวิทยาเขตมีความสง่างามมากทุกที่ที่มีหญ้าเขียวเหมือนบ่อ ชวนให้นอนบนนอกจากนี้ยังมีสวนหินน้ำพุและอีกมากมายอันที่จริงมันค่อนข้างดี ข้าเห็นว่าการมาเรียนที่นี่ไม่ได้เลวร้ายเสมอไป การสอบภาคบ่ายเริ่มขึ้นผู้เข้าสอบจะถูกแบ่งออกเป็นสิบ สนามฝึกซ้อมที่แตกต่างกันทุกสนามซ้อมจะมีผู้คุมห้าคนผู้คุมสอบแต่ละคนจะให้คะแนนรวมคะแนนทั้งหมดเข้าด้วยกันนั่นคือคะแนนสำหรับการสอบครั้งนี้ ว้าวการสอบเข้าโรงเรียนเวทมนต์ระดับกลางนั้นผิดปกติจริงๆเวทมนต์ของผู้สอบส่วนใหญ่เป็นระดับกลางบางคนถึงกับไร้คาถาระดับสูงการแข่งขันที่ดูเดือดมากผู้คุมสอบกระซิบอะไรในหูของกันและกันจากรอยยิ้มบนใบหน้าพบว่าพวกเขาพอใจกับผลการสอบครั้งนี้มาก ตอนนี้ถึงตาฉันแล้ว หมายเลข หนึ่งพันห้าร้อย ใช้เวทมนต์ที่ดีที่สุดของเจ้า ครับอาจารย์ข้ายืดตัวแล้วยกมือซ้ายขึ้น นามของข้าคือคือจางกงเหวยท่าแสงที่ยิ่งใหญ่รวมตัวกันต่อหน้าข้าและป้องกันและสะท้อนความชั่วร้ายทั้งหมด คาถาที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนแม้จะมีความสงสัยของผู้คุมสอบแต่โล่ปริซึมเบาก็ปรากฏบนแขนซ้ายของเขา นี่คือโล่แสงไม่มีทาง โล่แสงเป็นเวทมนต์ป้องกันรอบทิศทางหลังจากพูดคุยกันเองแล้วผู้คุมคนกลางกล่าวว่าท่านผู้ตรวจสอบโปรดอธิบายคุณสมบัติของเวทมนต์นี้ด้วย ใช่ความมหัศจรรย์ของข้านี้ถูกสร้างขึ้นด้วยโล่แสงและกระจกแห่งแสงเป็นฐาน ผลจากการรวมทั้งสองเข้าด้วยกันคาถาใหม่นี้มีทั้งคุณสมบัติการป้องกันและการสะท้อนกลับทั้งสองเป็นคาถาป้องกันคลาสพื้นฐานแต่ตอนนี้หลังจากรวมเข้าด้วยกันคาถาใหม่สามารถหยุดคาถาโจมตีอันดับหก ได้ ผู้คุมสอบทุกคนมองหน้ากันอย่างแปลกใจในที่สุดพวกเขาก็ได้ข้อสรุปอัจฉริยะการรวมเวทมนต์เป็นเรื่องยากมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการรวมสององค์ประกอบเดียวกันค่าผสมคาถาพื้นฐานสองคาถาเพื่อสร้างคาถาระดับกลาง ดังนั้นพวกเขาจะไม่น่าทึ่งได้อย่างไร ห้าห้าอุปสรรคผ่านไปอีก ขณะที่เก็บความตื่นเต้นไว้ในใจข้าก็เดินออกจากสถานศึกษาเพราะคนเหลือเยอะพรุ่งนี้สอบสองวิชาสุดท้ายง่ายแบบนี้ได้ยังไงห้าห้าการนึกถึงใบหน้าที่ประหลาดใจของผู้คุมสอบเหล่านั้นทำให้ข้าอยากจะหัวเราะ ทันทีที่ข้าออกจากประตูโรงเรียนข้าเห็นอาจารย์ซิ่วเมื่อเห็นท่าทางกังวลใจของเขาเป็นครั้งแรกที่ข้ารู้สึกได้ว่าอาจารย์ซิ่วน่ารักมาก